ลงจากเครื่องแล้วอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังจะไปเดินไปฉีดวัคซีนที่ ซี วี เอส อะค่ะ เดินออกมาก็คืออยู่ติดกับคอนโดที่บ้านนะคะ ที่นี่คนที่เขาฉีดยาแล้วเขาก็ไม่ใส่แมส แต่จริงๆแล้วมันควรจะใส่แมสกันนะคะ ตื่นเต้นจังเลยอะค่ะ เข็มแรก ซี วี เอส ถึงแล้วนะคะ ข้างบ้าน ข้างตึกเนี้ยนะคะ เขาให้ลงทะเบียนก่อน สิบห้า นาทีอะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันก่อนนะคะ เอาละค่ะ Sorry Sorry เดินขวางประตู ร้านขายยาแถวบ้านนะคะ โอเค ไปลงทะเบียนกันก่อนนะคะ ลงทะเบียน เป็นที่ร้านขายยา แล้วก็จะมีที่ฉีด แล้วก็ค่อยนั่งรอ ก็จะมีเภสัชกร แล้วก็เป็นเคาน์เตอร์ที่มารับยาโรงพยาบาล หรือคลินิกที่เขาก็จะจ่ายยามาให้ แล้วก็มารับกันที่นี่อะค่ะ ตื่นเต้น <chuckles> ตื่นเต้น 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 ร้านยา แล้วก็นั่งรอตรงนี้ Pfizer เข็มแรกนะคะ กลับมาบ้านลงจากเครื่องต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ ตอนนี้ลงทะเบียนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปฉีดยาคอยฉีด ก็คือเภสัชกรฉีดให้อะค่ะ ใช้ยื่นด้วย ไอ ดี ไอ ดี เรานะคะ ใบขับขี่ ตะกี้เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาถามว่าจะเอาข้างซ้ายหรือข้างขวา เราก็เลยบอกเอาข้างซ้าย เดี๋ยวรอเภสัชเขาไปเบิกยามา แล้วก็ฉีดให้เรานะคะ
We have the Pfizer manufacturer. This is your first shot. So this is a two-shot series. You got one today. Second shot is in three weeks from today. Three weeks.
And then um, the shot goes into the shoulder, the deltoid muscle. We're gonna do the left arm. This one. This one? Not that one, right? This one? Okay, we do it here. And then um, afterwards, you have to stay for fifteen minutes here in the store, okay? You have any questions for me?
Stop, stop.
What is that?
Please, uh, just stop.
Yeah, I'm gonna do it here. Be very careful. I'm very gentle, okay?
Very gentle.
All right, so first, <laughs> all right, first I'm just gonna clean your arm. I'm just ask you to turn a tiny bit this way. Perfect.
All right, good.
I know, a little more towards the camera, but yeah. Okay. Um, I'm just thinking how we're gonna post. Okay, so I'm not doing it. We're just gonna post. So do the scary face. Yeah, you got that one?
Yeah, good.
All right, now you gotta look at the camera. I'm not gonna do it. Just look.
Okay. Yes.
Okay, I'm, I'm gonna do it for real.
Good, good, good. Go.
Okay, ready? One, two, three. That's it.
That's it.
Exciting. Okay.
That's all done.
Okay.
You did very good.
ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอ สิบห้า นาทีอะค่ะ ตอนนี้ ว่าเราเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ใบแบบนี้ นั่งพัก สิบห้า นาที
เดี๋ยวไม่มี
เราทานเราเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ ได้ใบนี้มาแล้ว นี่ค่ะ เข็มแรก เข็มต่อไปก็คืออีก สาม สัปดาห์นะคะ เราจะมาฉีดที่นี่ใหม่อีกทีนึงอะค่ะ ร้าน ซี วี เอส นะคะ ก็คือตอนนี้เราฉีดเรียบร้อยหมดแล้ว เนี่ยค่ะ เข็มแรกของเรา เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะฉีดอีกนะคะ อีก สาม สัปดาห์ค่ะ เราฉีดPfizerค่ะ ลงจากเครื่องมาถึงบ้านอาบน้ำ แล้วก็ลงมาฉีดเลยอะค่ะ
Please remember to take your receipt. Thank you for shopping at
ฉีดไม่เจ็บเลย เภสัชกรที่นี่คุณเดวิด
Please remove all bagged items.
น่ารักมาก เรียบร้อยแล้วค่ะ มีร้านต้นไม้มาเปิดใหม่นะคะ แถวนี้ค่ะ แล้วก็มี เอ่อ ให้นั่งทานกาแฟอะไรนอกร้าน เออ เข้าใจตอกนะคะ เอาไม้มาตอก ต้นโรสแมรี่ นี่ต้นอะไรอะคะ โหระพาโหระพา มีโหระพาด้วย อันนี้โหระพาของที่นี่ โรสแมรี่ โรสแมรี่ จามกวา โอเกสเมีย อืม เยอะแยะเลย อยากกินโหระพา เยี่ยม ที่นี่ก็จะมีให้เลือกวัคซีน ให้เลือกวัคซีนเยอะแยะเลยนะคะ ก็คือตรง ซี วี เอส ก็จะเป็น Pfizer ส่วนที่ตรงคลินิกตรงนี้ที่เราเคยมาตรวจโควิดอะค่ะ ตรงนี้ก็จะมีวัคซีน ก็คือจะเป็นโมเดอร์นา แต่พี่ไก่เลือก ให้เป็นไฟเซอร์ เพราะว่าจะได้กลับไปกักตัวแล้วก็ช่วงเดินทางก็จะได้มีภูมิคุ้มกัน ครบ เพราะว่าถ้าโมเดอร์นาก็ประมาณ ยี่สิบแปด วัน เลย เราก็ไม่ได้อยู่นานขนาดนั้นนะคะ นี่เราถึงตึก คอนโดเราแล้วนะคะ เพิ่งอาบน้ำสระผม เดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำสระผมอีก เพราะออกนอกบ้าน นี่คือคอนโดเรานะคะ โอเคค่ะ